ครับ คลิปนี้ก็มาทำขอบคุณพัสดุนะครับ พัสดุ ที่ส่งมาถึงทหารชายแดนใต้นะครับ อ่าตอนนี้ก็ได้รับแล้วครับ คุณของของนี้ของคุณนภัสกรพรหมลีนะครับนภัสกรพรหมลีจากชลบุรีนะครับ ผมได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าและของพี่คนนี้เขาไม่ให้เอ่ยชื่อนะ ก็ได้รับแล้วนะครับ จาก อ่าระยองครับพี่สาวจากระยองแล้วก็ โอนเงินมาให้ด้วยนะห้าร้อยอ่าเพื่อ ใช้ จัดไว้จัดงานในวันเด็กนะครับ ซื้อขนมซื้อกับข้าวให้เด็กๆไว้จัดงานวันเด็กนะครับ แล้วก็ของของนี้ของเออของพระมหาสมชาย วัดคลองเตย วัด วัดคลองวัดคลองเตยนอกนะครับ ขอบคุณนะครับ พระเป็นพระเครื่องเดี๋ยวผมจะแจกน้องๆอีกทีนะครับ ขอบคุณสำหรับพัสดุอ่านะครับ ที่ส่งถึงทหารชายแดนใต้นะครับ ขอบคุณครับก็วันหลังก็ถ้าส่งมาก็ แนะนำนิดนึงครับ เขียนเบอร์โทรมาติดมาด้วยก็ดีผมจะได้รู้ว่าอ่าเมื่อของถึงแล้วจะได้โทรบอกว่าของถึงแล้วนะครับ นี่ผมก็ไม่รู้ว่า จะติดต่อยังไงก็เลยทำคลิปนี้ว่าเพื่อเป็นขอบคุณนะครับ จะได้รู้ว่าของมาถึงแล้วนะครับ แต่ปกติก็เป็นแฟนคลับนะครับ คุณภัสกรพรหมลีก็เห็นแฟนคลับทักทายกันอยู่ใน YouTube ประจำแต่ว่าไม่รู้จะติดต่อเขายังไงครับ ก็เลยต้องทำคลิปนี้เพื่อขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ส่งพัสดุมาครับคุณนภัสกรและพี่สาวที่อยู่ระยอง แล้วก็ พระมหาสมชายที่วัดคลองเตยนอกนะครับ ขอบคุณครับ